คนมากมายหลากหลายความคิด เรียนรู้ชีวิตเราอยู่ร่วมกัน เรื่องวุ่นวายมากมายอยู่ในนั้น ไม่รู้จะหันไปพึ่งใคร ท่ามกลางผู้คนมากมาย ปัญหาทุกอย่างคลี่คลายด้วยประชาธิปไตย แผง3โครงการ4ตลาดวิถีประชาธิปไตย
ตอนพลเมืองดีในวิถีประชาธิปไตย
เจ๊ฝากเอาขยะไปทิ้งหน่อยนะ
โอ้ยขยะหนักจังเลยครับแม่ไข่
แล้วเอานะพวกเธอยังหนุ่มยังแน่นถือว่าช่วยคนแก่นะ
โอ้
โอ้ย
ยหนักจังเลยหนัก
หนักจังเลยอ่ะ
มากเลย
มากอะ ถังขยะอยู่ที่ไหนอะครับผมไม่ไหวแล้วนะครับ
เฮ้ยอยู่หน้าตลาดนู่นเลยอะเฮ้ย
<laughs> เพื่อนแป๋งเราทิ้งขยะไว้ตรงนี้ก็ได้นี่นา
เฮ้ยแต่พี่ป๋องพี่แปงครับตรงเนี้ยไม่ใช่ที่ทิ้งขยะนะครับ
โอ้ยได้สิน้องกันคนอื่นทิ้งได้เราก็ทิ้งได้ <laughs>
ไอ้ยาพวกลือทิ้งขยะตรงนี้ไม่ไล่นะถังขยะก็มีทำไมไม่เอาไปทิ้งอ่ะนี่ทำไมจะไม่ได้เลยเฮียเห็นคนก็ทิ้งกันตั้งเยอะแยะไหนว่าจะช่วยกันรักษาความสะอาดถ้าทิ้งขยะแบบนี้ตลาดของเราก็สกปรกแย่ละสิ
เฮ้ยไม่สอนแล้วเฮียถังขยะอยู่ไกลอ่ะขยะก็หนักเราทิ้งตรงนี้แหละ
และอีกอย่างไม่ใช่แค่เราที่ทิ้งมีคนมาทิ้งก่อนหน้าเราอีกเป็นประชาธิปไตยหน่อยสิคนส่วนใหญ่ทิ้งได้ทำไมพวกผมจะทิ้งไม่ได้พวกเราไปละ พวกลือเอาประชาธิปไตยมาอ้างความมักง่ายชักๆ
ฮะเฮียตงครับเดี๋ยวผมเอาไปทิ้งให้เองก็ได้ครับ
มามามาเฮียช่วย
ตายแล้วน้องกันเฮียตงทำไมอยู่ในสภาพแบบนี้ล่ะลูก
ก็พี่ป๋องพี่แปงอะสิครับไม่ยอมเอาขยะไปทิ้งที่ถังขยะตั้งกองไว้ตรงทางเดินเราก็เลยต้องลากขยะไปทิ้งให้อ่ะ
ป๋องแปงนี่มักง่ายจริงๆแล้วว่าอะไรออกจากตลาดซะเลย
เฮ้ยอย่าไปโทษพี่ป๋องพี่แปงเลยครับที่พวกพี่เขาทิ้งขยะตรงนั้นน่ะเพราะมีคนไปทิ้งก่อนก็เลยทิ้งตามอ่ะ
เฮียตง ใจเย็นๆนะครับ การที่เราจะเปลี่ยนความคิดคนอาจต้องใช้เวลา ที่เฮียตงและน้องกันเอาขยะไปทิ้งให้ถูกที่ ถือว่าเป็นแบบอย่างที่น่าชื่นชม เพราะแสดงถึงการเป็นพลเมืองที่ดี ที่สามารถแยกแยะถูกผิด และละอายต่อการทำความผิด ที่สำคัญยังกล้าทำในสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อสังคมโดยรวม และเคารพกติกาของสังคมด้วย ทีนี้พอคนอื่นเห็นก็จะได้ทำตามไงครับ
เฮ้ย เสียงรถชนดังมาจากหน้าตลาด
เรารีบไปดูกันดีกว่าครับเผื่อมีใครเป็นอะไร
ว้าย คุณพระช่วยป๋องแปงเป็นอะไรมากไหม
ไม่เป็นไรหรอกจ้ะแต่ใครไม่รู้ทิ้งกระป๋องไว้กลางถนนพวกเราเลยขี่รถสะดุดล้มเนี่ยมักง่ายจริงๆ
โอ้ยใช่ คนอื่นต้องเดือดร้อนเพราะคนมักง่ายพวกเนี้ย เดี๋ยวให้พวกเราเจอนะ จะจับมากวาดตลาดซะให้เข็ดเลย
เลี้ยว พวกลือไม่ต้องทำมาเป็นโมโหเลยอ้วว่านะกระป๋องที่พวกลือขี่มาเหยียบก็คงกลิ้งมาจากตรงนั่ง ตรงกองขยะที่พวกลือบอกว่าทิ้งได้นั่งแหละ จริงๆด้วย
ด้วยอ่ะ นี่แหละนะ ก็มีถังขยะก็ขี้เกียจไปทิ้งกัน ทำตัวตามสบายจนเป็นนิสัย
ป๋องแปงครับ รู้แล้วก็อย่าทำอีกนะครับ คนเราอยู่ร่วมกันก็ต้องช่วยกันทำตามกฎระเบียบ และคอยสอดส่องดูแลชุมชน อะไรที่คิดว่าทำแล้วจะส่งผลเสียกับส่วนรวมก็ต้องไม่ทำครับ
พวกเราได้บทเรียนแล้วจ้า
พวกเราได้บทเรียนแล้วจ้า
ท่านผู้ชมครับ พลเมืองที่ดีในวิถีประชาธิปไตยคือ คนที่ยึดหลักประชาธิปไตยในการดำรงชีวิต ปฏิบัติตนอยู่ในกรอบของสิทธิ เสรีภาพ และจริยธรรมที่ดีงาม รวมทั้งช่วยส่งเสริมให้ผู้อื่น ปฏิบัติตนเป็นพลเมืองดี เพราะการที่ทุกคนเห็นคุณค่าของประชาธิปไตย จะช่วยให้สังคมมีความมั่นคง ปลอดภัย และสงบสุขได้ครับ
สุจริต โปร่งใส และเที่ยงธรรม สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง กกต.